สภาพแรงงานการรถไฟแห่งประเทศไทย ตามที่ผมทราบมานั้น เขาได้ร่าง หนังสือ เพื่อที่จะดำเนินคดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในกรณี ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ผมจึงต้องบอกกับท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ผมต้องบอกท่านนะ ท่านแถลงนโยบาย ต่อ ที่ประชุมรัฐสภาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ท่านมีอำนาจเต็มตอนนี้ท่านมีอำนาจเต็มนะครับ ในการสั่งราชการ ในกระทรวงคมนาคม และการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็อยู่ในกำกับดูแล ของ กระทรวงคมนาคมซึ่ง เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าว ถึงแม้ว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทย จะไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยซึ่งกรมที่ดิน อยู่ในสังกัด การกำกับดูแลของรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่ง ยังไม่รู้ว่าหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุล จะมอบให้ใครเป็นผู้กำกับดูแล กรมที่ดิน แต่ เรื่องนี้มันชัดเจนแล้วว่าการ ที่ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมในอดีตไม่ดำเนินการเร่งรัดเอาทรัพย์สินของตนเอง ก็คือทรัพย์สินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่กลับมาเป็นของ การรถไฟแห่งประเทศไทยนี่ ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ล่าสุดนะครับ หกสิงหาคมมานี้ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้มีการประชุมกัน เพื่อที่จะชี้มูลว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณี ไม่สั่งการให้การรถไฟ แห่งประเทศไทย ฟ้องขับไล่ ผู้บุกรุกที่ดิน ต่อศาลยุติธรรม โดยเฉพาะที่ดิน โฉนดเลขที่สามสี่หกหกและแปดห้ หกสี่ ตำบลอีสาน ไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมจัดส่งผู้แทนเข้าเป็นคณะกรรมการร่วมกับกรมที่ดิน เข้ารางวัด ที่ดิน ตรวจสอบแนวเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย จัดส่งผู้แทน เป็นคณะกรรมการอำนวยการเพื่อร่วมกับกรมที่ดินในการแก้ปัญหาการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินที่ทับซ้อนกับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยและ ไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยโต้แย้งสิทธิ์ และฟ้องขับไล่ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ท่านทั้งหลายครับ นี่มันชัดเจนอยู่แล้วปปช.เขากำลังจะดำเนินการ เอาผิด กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบ อดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง คมนาคม ดังนั้นเมื่อแนวทางมันออกมาชัดเจนว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กำลังดำเนินการ เพื่อที่จะเอาผิด อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีไม่สั่งการให้การรถไฟฟ้องขับไล่ผู้บุกรุก กรณีที่สองไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ร่วมจัดส่งผู้แทนเข้าเป็นคณะทำงานร่วมกับกรมที่ดินในการทำการรังวัดตรวจสอบแนวเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย กรณีที่สามไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดส่ง ผู้แทนไปเป็นคณะกรรมการอำนวยการเพื่อร่วมกับกรมที่ดินในการแก้ปัญหาการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินทับซ้อน กับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยและกรณีสุดท้ายกรณีที่สี่ ไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยโต้แย้งสิทธิและฟ้องขับไล่ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกจากที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ท่านทั้งหลายครับ เมื่อแนวทางมันมาอย่างนี้แล้วก็ต้องถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่ว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ท่านจะโอ้เอวิหารรายอยู่หรือไม่ เพราะ สภาพแรงงานการรถไฟแห่งประเทศไทย ตามที่ผมทราบมานั้น เขาได้ร่าง หนังสือ เพื่อที่จะดำเนินคดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในกรณี ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ดำเนินการ เอาที่ดินที่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยคืนมา จากผู้บุกรุกเจ็ดร้อยยี่สิบสองแปลง ท่านทั้งหลายครับและในนั้นก็คือ ที่ดินของตระกูลชิดชอบตามที่ผมได้อธิบายมาในเบื้องต้น ผมก็ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้ครับ นอกจากว่า สภาพแรงงานรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการแล้ว สิทธิ ในเกิน สิทธิในการเข้าดำเนินคดีกับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีที่ดูแลกำกับกรมที่ดิน รัฐมนตรีมหาดไทยคนไหนนี่ยังไม่รู้ตอนนี้ ก็เป็นสิทธิที่พี่น้องประชาชนทั่วไป สามารถที่จะไปดำเนินการเอาผิด กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เอาผิดกับรัฐมนตรีมหาดไทยที่กำกับดูแลการรถไฟและกำกับดูแลกรมที่ดินได้ เพราะจาก แนวทางที่ปปช.ได้ทำไว้ในการที่กำลังจะชี้มูล ความผิด ของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตามที่ผม ได้อธิบายไว้เบื้องต้นนั่นคือไม่สั่งการให้การรถไฟ ทำการ ให้ที่ดิน ของการรถไฟบริเวณเขากูโดงบริเวณเขากระโดงนั้นกลับมาเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยทุกกรณีผิดหมด ดังนั้นคำถามที่ตั้งกันไว้วันนี้ว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ท่านรัฐมนตรีสุริยะจะมีคำสั่ง ให้ดำเนินการ จัดการกับผู้บุกรุก ในที่ดินการรถไฟ แห่งประเทศไทยบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมด เจ็ด ร้อย ยี่สิบสอง แปลงอย่างไร ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะให้คนเหล่านี้ทั้งหมดออกไป จาก ที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณเขากระโดง หรือ ท่านจะให้ คนที่ครอบครองที่ดิน จำนวนเจ็ดร้อยยี่สิบสองแปลงนี้ มาทำสัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทย ในการขอเช่าที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อประกอบ ธุรกิจ เพื่อ เช่าที่ดินเป็นที่อยู่อาศัย ท่านจะเลือกเอาแนวทางไหน ถามตรงไปกว่านั้นว่า ท่านจะเรียกบริษัทศิลาชัยท่านจะเรียกบริษัทที่เป็นเจ้าของสนามกีฬา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ท่านจะเรียกบริษัทที่เป็นเจ้าของสนามแข่งรถช้างเซอร์กิต และท่านจะเรียกเจ้าของบ้านไม่ว่าจะเป็นคุณศักดิ์สยามชิดชอบคุณเนวินชิดชอบหรือลูกชายคุณเนวินชิดชอบนั้นเนี่ย มาดำเนินการ ลงนามเช่าที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณเขากระโดง เพื่อเป็นที่พักอาศัยหรือเพื่อประกอบกิจการธุรกิจ นี่ถ้าเลือกให้เช่านะ ถ้าเลือกไม่ให้เช่าท่านจะลงนามในการ ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยและ กระทรวงคมนาคมฟ้องขับไล่ สนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนามช้างเซอร์กิต โรงโม่ศิลาชัยและบ้านคุณศักดิ์สยามบ้านคุณเนวินบ้านของญาติพี่น้องคุณเนวินในบริเวณนั้นออกจาก ที่ดินการรถไฟเมื่อไหร่